ตอนเนี้ยมาถึงตรงเนี้ยแบตเหลือเท่าไหร่กันแล้วทุกคนไม่แบตตัวเองอ่ะไม่ใช่แบตเครื่อง แล้วเราบอกว่าแบตเต็ม10นะโอ้โหสภาพอย่างกับคุดทะราดเหยียบขวดโอ้ยโอ้ยเอาเปลือกตาตัวเองยังไม่รอดเงี้ย upline ขอไฟหน่อยโอ้โหไอ้ upline ก็จะตัวไม่รอดอยู่แล้วเขาว่ามาขอไฟกูอีก ก็มีไม่ถึง100มีอยู่19 18เอาไปสัก8สัก9เหลืออะไรล่ะครับทีนี้เวลามีไฟอ่ะไปเหมือนไก่จะบินเขาเรียกไปเหมือนไก่จะบินกลับเหมือนหาจะกินเขาว่า หมดสภาพจะมาจากบ้านลูกค้าไม่ได้ท่านลองนึกดูดิ ต้องโทรหาเพื่อนมารับกลับก็เราคาดหวังว่ามันจะทำถูกไหมครับไม่มีเหตุผลอะไรที่มันไม่ทำเลยไปแล้วก็กะเต็มที่เลยวันนี้หน้าเขียวแน่นอนกลับมาหน้าดำเลยเราทีนี้ ดำไม่ดำไม่พอพ่นพิษอีกคนข้างๆอีกคนกำลังข้างฮอตอยู่ดีๆเหี่ยวไปทั้งนั้นคอตกดิ มันจะไปตกไม่ไหวแล้วโดนมาหลายดอกนี่แหละบางทีไปแต่ไฟไม่มีความรู้ไปหรือบางคนเอาแต่ความรู้ไปไม่ได้ไฟเขาก็ไม่ปิดอีกเคลียร์ไหมครับไหมฮอตเนี่ยจับมือบีบแหวนจนเจ็บไปหมดอ่ะ พี่ผมเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว บีบโอ้โหสุดยอดสุดยอดกลับรถยังไม่ถึงบ้านเลยมือยังไม่ทันหายเจ็บมันเลิกแล้ว ถ้าเราใจไม่แข็งคิดว่าเราจะสู้ต่อได้ไหมเอาผมถามโอ้ยระบบดีสุดยอดสุดยอดสุดยอดอยู่2วันน่ะท่านลองนึกดูเหี่ยวอีกแล้วเดินมาแล้วถ้ามีกราฟขึ้นหน้าผากเราก็รู้เลยโทรคุยอยู่ดีๆกราฟตืดตืดเตือนแล้วเหลืองเหลืองเหลืองใกล้แดงแล้วแบตเริ่มหมดถูกป่ะบางคนก็ขึ้นปี๊ดเลยเขียวเต็มเลย4ขีด5ขีดพอลดไม่เหลือเลยไม่เตือนเราด้วยแบตมันเสื่อมไง <laughs> ถูกว่าคือแบตเสื่อมอ่ะ
ดับไปแล้วเอาหายไปไหน
หายไปแล้วโทรไปก็ให้ฝรั่งรับแล้วทีนี้
Sorry, it is not possible to reach the number you've dialed at this moment.
<laughs> ขออย่างหนึ่งนะเวลาใครส่องไฟอ่ะ อย่าส่องย้อนขึ้นอย่างนี้ มันหลอน ใช่แล้วอย่าไปห่มผ้าด้วยน่ากลัวมากบอกเลย <laughs> ถ้าท้อห่อเหี่ยวว้าเหวียวอยู่เนี่ยเหี่ยวจนห่อไม่ได้อยู่เนี่ยมีอยู่เรื่องเดียวเอาตัวเองเข้ามาแบบนี้